กี่โชว์ที่คนอยาก
อันนี้
เออจะมาเปลี่ยนผมได้ไง
รางวัลของอาจารย์มงคลนะครับ ห้าพันบาท โชคดีนะครับ
เฮ้ย จับใหม่ อาจารย์จับใหม่เลย เอาเอาจับใหม่เลย
ขอบคุณมาก สวัสดีปีใหม่นะ
ขอบคุณครับ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
จับใหม่เลย
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ
เฮ้ยมาเปลี่ยนผมเปลืองว่ะ เฮ้ย
โอเค
จับใหม่เลย
ไปก่อนนะครับรวยรวยทุกคน
เฮ้ยอยู่ มาเปลี่ยนนี่โอ้โห
อาจารย์อย่าเพิ่งกลับครับ
อาจารย์อาจารย์จะเพิ่งกลับ อาจารย์จะเพิ่งกลับ
ก็เหลือไม่ได้อะไรเมื่อกี้
อ่า ถ่ายนิดเดี๋ยวอาจารย์ให้รางวัลพิเศษ
เออ
ผมวางให้อีกห้าพันบาท
เอ
ผมวางให้อีกห้าพันบาท
อวางให้อีกห้าพันเออ
อ่า ใครโชคดีไปจากอาจารย์มงคล รอดที่ธรรมนะ
เออ
ขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้จับได้แปดเหรียญใครดูเดี๋ยวรู้กัน
อ่า ขอบคุณมากนะขอบคุณครับรวยๆครับพี่
ขอบคุณครับ
ทุกคนเลย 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 สวัสดีจ้า
อาจารย์
เอาเอาไม้ใหม่มาใหม่ใหม่
สถานที่ไทยๆนะครับ
ต้องใส่ชื่ออาจารย์มงคลอีก
อันนี้เป็นรางวัลพิเศษจากผมนะ จ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า ไปแล้ว ขอกลับแล้ว